คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ
โอเค วันนักปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านครับอยู่กับผมเช่นเคยใน channel ของ Chip Smith ครับมาแจ้งในรอบบ่าย3ครับวันนี้เกมเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์มาซึ่งหลายคนบอกแล้วว่าห่วยแตกมากแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเด้งไปดีนะดูแจ้งไว้ค่าย3ค่ายนะครับนู่นนี่นั่นเฮียริสบอกว่ากลับมาลื่นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็หนืดอีกอ่ะงั้นต้องรีบไปลองครับผมแจ้งสาวทำไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ ถ้าสมมุติว่ามันหนืดยังไงก็เลิกครับทุกคนครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องตามมานะฟรุมฟร่ำไปก่อนดิแต่ถ้ามันยังไหลลื่นก็ถือว่าอาจจะโชคดีมีโชคให้เราบ้างนะทุกคนนะลูกเคต่อเนื่องมี combo ครับแบบนี้ ทุนอาจจะมาสูงหน่อยครับมา 2,900 นะจัดเลยแล้วกันที่ bet 10ก่อนแล้วค่อยขยับ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ <coughs> ลองดูว่า เกมมันจะหน่วงอย่างที่เขาว่าหรือว่ามันยังอยู่ในจังหวะที่มันไหลลื่นนะทุกคนนะ ตอนนี้ตั้งแต่สังเกตมายังไม่พบอาการกระตุกสักนิดสักหน่อยนะ วายมาไม่ลงปะโถเอ้ยในบอกให้แม่มาขอฟรัมไปเพื่อนลูกเขียวดอกนี้ ต่อเนื่องไปไอหัวฟ้าเพื่อนไอฟ้าเพื่อน ไอแดงมันเป็นนักสู้755ครับดอกนี้7เครต่อเนื่องลูกวายมาล็อกให้10แถวแรกไม่มาเป็น J ไปซะนะเพื่อนนะ ปัดโถหิว 1037ครับผมเดี๋ยวถ้าเล่นไปเล่นมาอาการไม่ดีผมชิงเลิกก่อนนะทุกคนนะ คิดว่าน่าจะยังไม่นะเพื่อนไม่นะไม่นะปะโถหิวโอ้โหไม่มาจริงด้วยอีด็อกส์กูพูดเล่น อีก4หมุนที่เหลือครับ เหมือนจะกริบครับคูณ14กู ไม่ลงมาแล้วครับอีก2หมุนครับแต่ไม่เป็นไรครับเรากำไรไป1,000 กว่าแล้วนะซื้อ500แม่ไอเอลูกนี้นะครับ168ต่อเนื่องเป็น J วายตั้งลำไว้แล้วได้แดกอะไรบ้างครับทุกคนครับเย็ดแคลเร่ได้คิวมาเบากริบมีต่อเนื่องเป็นไม่มีแล้วจ้าจบที่คูณ20ครับเปิดนี้ถือว่ามีกำไรแล้วก็ยังไม่เจออาการหน่วงหรือกระตุกนะฮะ แต่ถามว่าไว้ใจมันได้นานแค่ไหนก็เดี๋ยววัดไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะไม่ใช่ไปวัดไปเรื่อยๆอะไรงง วัดไปเรื่อยๆ จะพูดไปวัดเรื่อยๆ ลูกเคไปเพื่อนไปวัดเรื่อยๆคงได้บุญชิบหายหมดกูเนี่ยมาเพื่อน มี combo แล้วเข้าซื้อเหมือนเดิมครับทุกคนครับ scatter 3ตัวโอ้ bet 30สูงเกินเราซอย bet เป็น20นะทุกคนนะถ้าเรากดบวกลบมันจะเป็น10 30 40 50นะเพราะฉะนั้นเราซอย bet เอาเองครับสามารถซอยได้บางคนไม่ทราบนะบอกทำไมเฮียมัน bet สูงจังเลยคุณสามารถซอย bet เอาได้ครับ บอกว่าไม่ต้องซื้อเหรอ ไม่ต้องซื้อเหรอปั๊บไอ้ต้องซื้อแหละ <laughs> โอ้ยไม่ซื้อก็ไม่ให้อีด็อกส์ จัดไปเพื่อนไม่ต้องยีใดๆครับเรามาเล่นด้วยความรวดเร็วถ้ามันกระตุกเราหนีสวยงามดอกแรกครับเอาตัวคูณไว้ก่อนไม่เป็นไรครับดอกนี้เย็ดเคตัวคูณมันน้อยนะคุณนะคิวแถวแรกไปไหนเพื่อนอย่างน้อยก็เคแถว3มาก่อนก็ได้ปาโทโหยิว เอ้ยอีก7หมุนที่เหลือไอ้ฟ้าลูกพ่อไม่มาให้ได้ชื่นชมเชยชมเลยเพื่อนเหมือนเปิดนี้จะแห้งเหือดลูกเคมาเพื่อนตั้งลำวงไม่ลำวงเว้ย นึกว่าจะได้วายล็อก2ตัวปัดเถอะ ไอเคียวมันเป็นนักสู้เยเคขึ้นพันครับไม่ขาดทุนครับแต่กำไรอยู่ที่48 บาท เรียมตัมปิ จัดต่อเนื่องไปเลยแล้วกันที่4หมุนกันเพื่อนครับนะรีบเล่นดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันกระตุกขึ้นมาหรือถ้ามันเด้งออกอีก ก็หัวเสียอีกนะครับเหมือนเป็นประจำทุกวันพุธครับทุกคนเวลาเซิร์ฟมันปิด มันจะเป็นส้นตีนแบบนี้แหละครับสุดท้ายยังไงเพื่อน กำไรอยู่ที่48 บาทครับปัดโท โอเค bet 10แตก bet 20ไม่แตกซื้อ bet 30แม่งหมันไส้ ลายนอกก็ไม่คำนวณ bet 30เกมนี้พอวัดได้หน่อยครับไม่ได้แพงมากเหมือนเกมอื่นนะพึ่มพร่ำไปเพื่อนเป็นวายล็อกวายตั้งได้เจแล้วครับดอกนี้ได้เจได้ไอ้เขียวครับเพื่อนมีอาการบ้างไหมหมุนนานๆไหมยังไม่มี นะฮะจัดไป bet 20ก่อนนะ30เดี๋ยวค่อยขยับครับรอดูว่าเปิดนี้มีกำไรไหมนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ขาดทุน bet ยี่ไปแล้ว1ดอกรอบนี้ขอซ้ำ bet ยี่1ที จัดไปก่อนที่พึ่มบ้าใหม่หน้าเหลืองเป็นดีสั้นนะครับ เอ๋ยลูก10ต่อเนื่องเพื่อน ไอ้ฟ้าแม่ไม่ลงมาให้ เยสเร่ไม่มีตัวเข้าอีกแล้วครับเปิดนี้อย่างน้อยมึงเริ่มหมุนนานครับเริ่มหมุนนานครับสังเกตไหมครับเพื่อนครับเริ่มหมุนนานหมุนหน่วงครับอาการเริ่มมาครับสักพักเด้งออกหรือเปล่า นะมาดีเพื่อนเฮ้ย4หมุนสุดท้ายครับมันไม่เข้าให้เลยมันไม่คำนวณครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเลี่ยงช่วงเวลาที่เกมมันหน่วงนะเลี่ยงไปก่อนค่อยว่ากันนะครับผมนี่มาลองให้แบบเร็วๆลูกเขียวสวยงามเพื่อนไอ้10แถวแรกว่าไงยังไงซิเพื่อนไม่มา ขาดทุนอีกเปิดครับผม196ครับเปิดนี้ระยำตัมปิ รับรางวัลไปก่อนครับ มีอยู่ 3,000 จัดแม่งเลยไม่ต้องลีลาแล้วนะครับเอาอีกแล้วครับเริ่มหมุนนานครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับนานๆหน่วงๆนี่ถ้าเป็นอยู่ในมือถือผมคิดว่าอาจจะหมุนฟรีทิ้งฟรีขว้างไปเลยนะครับแบบนี้ ไปเพื่อนดอกแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับดอกตัดไปไฟไหม้สบงครับใครเห็นก็ว่าตายที่ไหนได้ตายจริงครับไอ้เวนมาดิ6หมุนเพิ่งเข้าเคชุดแรกครับยังอยู่ที่คูณ4นิดหน่อย กริบมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา bet 30เสียทรงเสียท่าเสียไม่เป็นทรงแล้วนะครับตอนนี้ลูก10ลูก A ลูกอะไรไม่รู้มองไม่ทันไอ้เขียวแถวแรก แถวแรกจริงครับแถว2ไม่มาไอ้สัตว์ ฟึ่มฟั่มไปก่อนลูกคิวเพื่อนเขียวเพื่อนเอ้ยเป็นวายเบากริบเจเพื่อน เป็นวายแต่ไม่มีตัวกินนะครับจบไม่สวยหรือเปล่าดอกนี้ บ้าบอบ้าบออันนั้นฮะอันนั้นฮะไม่เอาดิไม่เอาดิเอ้ยอย่าลงมานะอย่าลงมานะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจนได้เพื่อนที่หัวเย็นแค่จนได้10หมุนครับอีก10หมุนได้มายังอยู่ที่2 3 4ครับกำไรตอนนี้ไม่ใช่กำไร มันไม่ได้เรียกว่ากำไร มันเรียกว่าตอนนี้ยังได้มาแค่2 3 4 2 6 4เพื่อนหมุนฟรีก็เหมือนจะไม่ได้ต้องช่วยจิ้มจอครับอย่างนี้จิ้มจอได้หัวม่วงมานิดหน่อยได้แต่หัวม่วงไม่มี combo อีกแล้วเพื่อนครับ ไม่หนุกเลยเล่นแบบนี้เล่นจังหวะที่มันไม่ค่อยดีไม่หนุกเลยครับลูกเจเพื่อนลูกเจแถว2กูหมายถึงแถว2มึงไปออกแถว3เพื่อ ปะโถ ได้เจได้10ไปต่อเนื่องไปครับเพื่อนลูกเคว่าไงเพื่อนไอ้กลิบ ฟรีในฟรีกลิบครับทุกคนลูกเค เต็มกระแหม10ไม่มีอีกมึง เฮ้ย2คนสุดท้ายครับทุกคนครับน่าจะจบแบบเหือดแห้งอีกแล้วครับขาดทุนย้อยยับนะครับได้มา732ครับ ยำ ลดเบ็ดหน่อยนะคือเกิน ซื้อเลยครับ สถานการณ์แบบนี้ต้องรีบซื้อครับถ้ามันกระตุกหรือมันหลุดขึ้นมาก็ เตรียมตัวปวดตับได้เลยนะครับ แตกมาดิไม่แตกก็เลิกดีกว่านะเปิดนี้ พอแล้วดีกว่าครับ เหมือนมันจะมีอาการหน่วงๆบ้างมีกระตุกบ้างบางจังหวะแต่ตอนนี้เราได้ตัวคูณมาที่คูณ8แล้ว อาจจะมีโอกาสลุ้นครับทุกคนครับยังอยู่ที่176นะ ดอกนี้1024เย็ดเค เล่นกูแล้วเล่นกูแล้วได้เลิกแหละว่ากูว่า แต่ทุนเรามา 2,900 ครับทุกคนครับโอเคเหลืออยู่ 2,500 ผมรับได้ไม่เป็นไร นะเพราะฉะนั้นก็จบเปิดนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมแล้วกันครับ เดี๋ยวมันดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะ เกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามครับสาวถ้ำต้องอาจจะต้องลาไปก่อนกับ5หมุนสุดท้ายครับลูก A มาอย่างน้อยก็ให้ชื่นใจสักนิดเพื่อน ขอคืนสัก 3,000 นะขออีก200ครับทุกคนครับขออีก200ลูกเจเบากริบครับ200กับ3หมุนที่เหลือโอ้โหกริบ กริบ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 เยนเคดอกนี้324ครับเพื่อนไอเขียวว่าไงเพื่อนไอเขียวมันเป็นนักซิ่งเยนเคไอแดงมันเป็นนักสู้ได้ทั้งแดงทั้งหน้าเหลืองครับโอ้โหปัดโทโหหิ้วไปแล้วครับทุกคนครับ ดอกเดียวเย็ดเค เอ้ย3,048ครับพอบอกจะเลิกมึงน่ารักนะฮะเพื่อนนะ พอบอกจะเลิกมึงน่ารักก็มาที่ 5,800 ไปอีกแล้วเพื่อน2หมุนสุดท้ายยังไงจุ่มยิ้มยุ่มยิ้มไม่หัวม่วงอีก528กับคูณ26ไปแล้วเพื่อนต่อเนื่องลูก10มีไว้ตั้งลำมาไหมไม่มีขอไอ้เขียวไอ้เขียวสักจุดจักจิ๊บไม่มาเพื่อนปัดเถอะ เอ้ยเกมหน่วงก็มีโอกาสนะครับแต่อย่าเลยดีกว่าครับเพื่อนครับ ผมพอนะโอเคขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยครับอีกเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมีช่องใหม่เกิดขึ้นมาครับช่องน้องใหม่ของเราครับรอติดตามไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะให้รับชม เพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำเล่นให้เพื่อนเล่นตามนะครับรับชมแล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับแต่ของใครโซ่หลุดก็หยอดจาระบีโอเค เกมหน้าเป็นเกมอะไรหลังจากที่เซิร์ฟมันหายหน่วงจริงๆแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อแล้วกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมซ้ำอีกครั้งกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ